สวัสดีครับ คลิปนี้ไปดูหลังเกมนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบเพลย์ออฟนัดแรกครับ ก็เริ่มที่ทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีปัญหาครับ ถล่มเอาชนะแบรสไปได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ครับโหเดมเบเล่ฮอตจริงๆครับ ยิงอีก สอง ประตูนะครับ ในเกมนี้ลูกแรกนี่เป็นจุดโทษของทางด้านวิตินยาครับ เดมเบเล่นี่บวก สอง เม็ด สามศูนย์ ไม่มีปัญหาละสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอย่างเรียกว่าโห ไม่น่าจะพลาดอะนะครับ แล้วแถมเดมเบเล่นี่ยิง แปด นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ ในทุกรายการ เกมหน้ายิงได้ดีทำลายสถิติของ mbappe ทำลายสถิติของทางด้านเนย์มาร์เลยนะครับเนี่ย ส่วนทางด้านยูเวนตุสนะครับ เล่นในบ้านเฉือนเอาชนะ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนไปแบบหวุดหวิดครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง เวสตันแมคเคนนี่นะครับ กับทางด้านเอ็มบังโกล่าครับ ยิงกันคนละประตูครับในขณะที่ฝั่งของ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนี่ได้ประตูจากอีวานเปเรซิกนะครับ โอ้โห เก๋าจริงๆครับ สองหนึ่ง ครับ แต่ว่าเกมนี้นี่ยูเว่มีโอกาสยิงเข้ากรอบถึง แปด นะครับ พี เอส วี นี่ยิงตรงกรอบ สอง ครับ ก็ยังคงลุ้นกันต่อนะครับสำหรับคู่นี้ครับ แหม มันสูสีกันซะเหลือเกินครับ แหม ตอนแรกนึกว่ามัวนี่จะยิงต่อนะครับ ไม่ยิงแล้วครับ เกมนี้นี่ดู drop ๆลงมาหน่อยครับสำหรับทางด้านมัวนี่ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าพลิกล็อกจริงๆนะครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนนี่คือไม่นึกนะ คือแค่โบรุเซียดอร์ทมุนด์นี่จะมาเสมอกับสปอร์ติ้งนี่ยังมองไม่ออกเลยว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ครับ พวกเขาบุกมาชนะ แล้วสกอร์ขาดซะด้วยครับ โอ้โห เรียกว่าหักปากกาเซียนซะยับเยินเลย ได้ประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับ รัว สาม เม็ดเลยทั้งทางด้านกิราซี่นะครับ ปาสกาลกรอสนะครับ แล้วก็อาเดยามี่ครับ คนละประตู สามศูนย์เกมนี้ สปอร์ติ้งลิสบอนนี่ วิกตอร์ยูโกเรสเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ ไม่ฟิตสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ต้องบอกครับว่า นิโกโควัชนี่ ทำให้หลายๆคนนี่ ทึ่งไปหมดนะครับ โบรุเซียดอร์ทมุนด์นี่เป็นทีมที่คาดเดาไม่ได้จริงๆอะนะครับ จากนี้เนี่ย แต่เกมนี้ก็โอ้โห บุกกันมันนะครับ ผัดกันแบบโหคนละ แต่ว่าจังหวะการจบสกอร์นี่ต้องบอกนะครับว่าอยู่ที่โบรุเซียดอร์ทมุนด์ครับ มีโอกาสยิงตรงกรอบ เจ็ด เป็นประตู สาม นะครับ สปอร์ติ้งนี่มีโอกาสยิงตรงกรอบ หก แต่ว่า ไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยครับ ดูแล้วโบรุเซียดอร์ทมุนด์เกมที่สองกลับไปเล่นในบ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็น่าที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ ตอนนี้ก็โบรุเซียดอร์ทมุนด์กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหม่ใสๆเลยครับเวลานี้ และแล้วก็มาถึงคู่เอกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดโอ้โห นี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เล่นกันได้อย่างมันมากๆครับแต่ว่าความผิดพลาดอ่ะอยู่ที่ความผิดพลาดครับเกมนี้ความผิดพลาดไม่ได้อยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่กองหลังของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จังหวะการยิงประตูนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ที่ทางด้านเรอัลมาดริดอ่านะครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วถ้าหากกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่พลาดง่ายๆนี่เรอัลมาดริดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะแล้วก็เรอัลมาดริดมันเป็นไรเนี่ย มันต้องมาในครึ่งเวลาหลังคือตอนที่ตอนแรกก็บอกแล้วนะครับว่าเฮ้ยหวังว่าคงไม่มานะครึ่งหลังคงจะสามารถยิงประตูได้เนี่ยครึ่งแรกที่ไหนได้ครับเหมือนเดิมเลยนะครับมารัวในครึ่งเวลาหลังแต่ถามว่าครึ่งแรกเล่นดีไหมก็เล่นดีนะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เรอัลมาดริดนี่เล่นเล่นได้ดีตั้งแต่ตั้งแต่เปิดสตาร์ทตั้งแต่ออกสตาร์ทเลยปกติแล้วคือเปิดมานี่จะเหนื่อยๆนะครับจะยังตั้งเกมตั้งอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ครับเรอัลมาดริดนี่ก็ทำผลงานได้ดีนะนะครับทั้งทางด้าน mbappe ทั้งทางด้านวีนีซิอุสนี่คือแนวรุกของเรอัลมาดริดนี่ก็พยายามอย่างเต็มที่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเออร์ลิงฮาแลนด์ครับนาทีที่สิบเก้าเกมนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์คงจะเซ็งอ่ะโอ้โหยิงสองลูกอ่ะแต่ก็ยังไม่สามารถจะเอาชนะเรอัลมาดริดได้ด้วยเนี่ยนะครับก็ เกมนี้ฮาแลนด์สองนะครับ mbappe หนึ่งถ้าดูอย่างนี้นี่ฮาแลนด์ดีต้องแหมข่ม mbappe ละแต่ว่า อย่างที่บอกครับว่ามันต้องดูที่สกอร์ของทีมครับตัวเองยิงกี่ลูกแต่ว่าทีมแพ้มันก็ไม่มีประโยชน์ครับสู้ตัวเองไม่ยิงแต่ทีมชนะเนี่ยมันยังดีกว่าซะอีก เออร์ลิงฮาแลนด์นี่ยิงตั้งแต่นาทีที่สิบเก้าครับ ครึ่งหลังฝั่งของเรอัลมาดริดนี่มาตีเสมอนาทีที่หกสิบจากทางด้านคิริยัน mbappe เกมนี้นี่ต่างฝ่ายต่างก็ยิงชนเสาชนคานกันด้วยนะนะครับ mbappe มาตีเสมอนาทีที่หกสิบต้องบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดครับของกองหลังของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จังหวะสองนะครับกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ไม่ค่อยจะตามเลยอ่ะ ลูกแรกนี่ก็เหมือนกันนะครับลูกตีเสมอนี่ก็เป็นจังหวะยิงชนกำแพงของบาบาเด้นะครับแล้วก็เซบายอสลีหยอดมา mbappe วิ่งเข้ามาไม่มีใครตามประกบ mbappe เลยไม่มีใครมอง mbappe เลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ mbappe ยิงไม่ดีด้วยยิงแป๊กๆอะครับแต่ว่าบอลนี่มันค่อยๆย้อยเข้าเสาสองไปครับตีเสมอละเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นฝั่งของเรอัลมาดริดก็พยายามบุกต่อเนื่องนะครับแต่ว่าช็อก เจอลูกโทษที่จุดโทษครับฟิลโฟเดนแม่ไปโดนทำฟาวล์เขาโดนทางด้านเซบายอสชนล้มตรงกรอบเขตโทษคือดูแล้วเนี่ยมัน มันไม่น่าจะเป็นจุดโทษนะมันน่าจะเป็นข้างนอกนะนะครับแต่ว่ากรรมการก็ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับแล้วก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยที่ยิงเข้าไปไม่พลาดครับสองประตูต่อหนึ่งโอ้เหนื่อยละเอาละยุ่งละสำหรับทางด้านคาร์โลอันเชลติทำไงล่ะเนี่ยเปลี่ยนตัวเลยนะครับ นาทีที่แปดสิบสองนี่ส่งลูก้าโมดิชครับลงมาเล่นแทนที่ของทางด้านแดนนี่เซบายอส แล้วก็นาทีที่แปดสิบสี่ครับส่งบราฮิมดีอาสอดีตเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาเล่นแทนทางด้านโรดิโก้แล้วบราฮิมดีอาสนี่แผลงฤทธิ์ทันที ตามซ้ำจังหวะสองอีกแล้วนะครับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์นี่ยิงก่อน บอลไปกระเด้งโดนทางด้านเอเดสันนะครับแล้วก็กระดอนมามาเข้าทางทางด้านบราฮิมดีอาร์ที่วิ่งสอดตามมานี่ยิงเข้าไปเลยครับ สองประตูต่อหนึ่งแล้วเขาก็พยายามที่จะสงบนะครับดีใจแบบ ยั้งๆอ่ะนะครับเพราะว่าเป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังให้เกียรติทีมเก่านะครับ สองประตูต่อสองเฮ้ยมันน่าจะพอแล้วใช่ไหมครับ แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแหมมาแจกโชคให้กับทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ยคือทั้งสามประตูที่เสียของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังซิตี้คือตอนตอนแรกเนี่ยมองว่ากองหลังของเรอัลมาดริดนี่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ครับเกมนี้กองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีปัญหามาเต็มเลย เป็นจังหวะพลาดครับแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นี่ ไปเรียกว่าโอ้โหเท้าไวจริงๆนะครับไปแย่งบอลมาจากทางด้านลูอิสก่อนที่จะดีดบอลผ่านเอเดสันนะครับแล้วบอลคือยังไงวิถีของบอลมันก็ไม่ตรงกรอบอยู่แล้วแต่ว่าจูดเบลลิงแฮมวิ่งมาตามมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็สไลด์บอลเข้าไปครับจบเกมสามประตูต่อสองครับนาทีบาปเลย หลังเกมนะครับจูดเบลลิงแฮมนี่โหแสดงความเป็นผู้นำเลยนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นี่ มองเลยนะว่าเรอัลมาดริดนี่คือไม่ใช่ว่าต้องไปสร้างทีมโดยมีวีนี่เป็นศูนย์กลาง mbappe เป็นศูนย์กลางไม่ใช่ครับต้องสร้าง ทีมโดยมีทางด้านจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเป็นศูนย์กลางครับการให้สัมภาษณ์ของเขานี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆครับ เขาบอกนะครับว่าไม่ว่าฟอร์มของแมนซิตี้จะเป็นยังไงช่วงหลังนี่ฟอร์มฟอร์มแกร่งนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอมันไม่เคยเป็นเกมง่ายเลยที่ต้องเจอกับพวกเขาแต่สุดท้ายเราก็ใช้โอกาสที่มีได้สำเร็จ ก็ นำไปแล้วนะครับชนะไปแล้วนะครับกลับมาเล่นในบ้านเป็นเรื่องที่ดีครับอย่างน้อยก็เป็นข้อได้เปรียบ เกมน็อกเอาท์มันมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่ดีครับมันขึ้นอยู่กับเรื่องของแท็กติกและก็สภาพจิตใจ ไอ้ลูกยิงประตูชัยเนี่ยเขาบอกว่าผมแค่วิ่งไปเผื่อเฉยๆหรอกเผื่อว่าวีนี่นี่จะยิงหลุดแน่ซึ่งปกติแล้วเขาไม่ค่อยตับพลาดแต่จังหวะนั้นมันก็เกิดขึ้นและสุดท้ายเราก็ได้ประตูทีนี้ก็พูดถึงแนวรับนะครับบอกว่ากองหลังนี่ต้องชมมากๆเลยเพราะว่าสองในสี่คนของกองหลังนี่เป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็คือชูเอเมนี่นี่ตอนนี้ก็กลายเป็นเซนเตอร์แบ็กจำเป็นไปแล้วนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นทางด้านเฟเดริโกบาลบาเด้ครับก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าทั้งคู่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ทางด้านราอูลเอเซนซิโอด้วยเจ้าหนูเนี่ยโอบ ผลงานดีมากๆครับสื่อเมืองนอกชมเลยนะเพราะว่าเจอกับเกมใหญ่ๆอย่างทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนิ่งนิ่งมากครับสำหรับท่านราอูลเอเซนซิโอจูดเบลลิงแฮมบอกนะครับว่าต้องยกเครดิตให้กับแผงกองหลังด้วย ส่วนทางด้านคาร์โลอันเชลติก็ออกมาบอกนะครับว่าเราสมควรแล้วนะครับที่จะเอาชนะได้ในเกมนี้ครับ ก็ชมกองหลังเหมือนกันนะครับ บอกว่าสี่กองหลังนี่พวกเขาไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเลย แต่ว่าพวกเขาก็เล่นได้ดีครับ เป็นการเล่นทีมเวิร์กที่ดีมากๆครับ ผมรู้สึกสงบแล้วก็ happy ครับ ก็ถือว่าครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ได้เปรียบเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันยังมีเกมที่สองรออยู่ครับ มันก็คงจะเป็นเกมที่ยากอะทุกๆเกมมันไม่มีเกมง่ายหรอกนะครับ เกมนี้พวกเรามีโอกาสเยอะครับ สุดท้ายแล้วพวกเราก็สามารถที่จะกลับมาได้ ผมผมคิดว่าสมควรแล้วล่ะ ที่เราจะคว้าชัยชนะในเกมนี้ครับ พวกเขาได้ประโยชน์นะครับจากลูกโทษที่จุดโทษครับ แต่ว่า front four ของพวกเราก็ทำงานได้อย่างดีอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนทางด้านเป๊ปนี่ก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นความผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับ มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดนี่เป็นทีมที่มีคุณภาพครับ เราครองเกมได้นะครับ เราพยายามที่จะเล่นเร็วเกินไปนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเขาเล่นงานเราจนท้ายที่สุด มันเกิดขึ้นหลายครั้งในฤดูกาลนี้ เราตัดสินใจผิดพลาดเองนะครับ ผมยอมรับไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของทั้งทีม เล่นกับเรอัลมาดริดนี่แหมเปิดพื้นที่ไม่ได้นะครับ ถ้ามีพื้นที่มีจังหวะนี่ความเร็วของแนวรุกเรอัลมาดริดนี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขานี่เป็นแนวรุกที่ประสานงานกันได้ดีที่สุดทีมหนึ่งนะครับในยุโรปเลยจะว่าไปแล้วว่าน่าจะดีที่สุดด้วยครับ จังหวะการสวนกลับจังหวะการจ่ายบอลของแต่ละคนนี่เรียกว่าเล่นเข้าขากันเนี่ยเกมนี้ไอ้เจ้าวีนี่เนี่ยมันเล่นเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีการจ่ายบอลให้เพื่อนไม่มีการหวงบอลนะครับ ไม่ฝืนจนเกินไปเนี่ยถ้าเล่นอย่างนี้ทุกเกมนี่เป็นจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับเออหรือว่าอาจจะมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งใจเป็นพิเศษนะแสดงให้เจ้าโรดี้มันเห็นนะครับว่าเนี่ยจริงๆแล้วผมเนี่ยควรจะได้รางวัลบัลลงดอร์ไม่ใช่คุณมีการล้อเลียนทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ด้วยนะเกมนี้เนี่ยครับ เกมหน้าครับยังคงมีโอกาสอยู่ฝั่งของเรอัลมาดริดก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าสกอร์มันแค่เม็ดเดียวครับ อะไรมันก็ยังสามารถจะเกิดขึ้นได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ